สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พวกเราก็มาพบกับคุณครูกันอีกเช่นเคย เรายังอยู่ในหน่วยอาชีพในฝันกันอยู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องมือที่ใช้ประกอบอาชีพกันนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันเลยค่ะ ไปกันเลย
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อ้าว วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ คำคล้องจอง คุณหมอรักษาคนป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง เดี๋ยวเด็กๆมาท่องตามคุณครูทีละวรรคกันเลยนะคะ คำคล้องจอง คุณหมอรักษาคนป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าในคำคล้องจองเขากล่าวถึงอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เขากล่าวถึงอาชีพต่างๆนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยใช้เครื่องมืออะไรในการประกอบอาชีพคะ อ่า ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ คุณครูก็จะมีบัตรภาพเครื่องมือในการประกอบอาชีพต่างๆ มาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ อ้าว เด็กๆเคยเห็นภาพนี้ไหมคะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้คือเข็มฉีดยานั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าเข็มฉีดยาเนี่ยเอาไว้ใช้ในอาชีพอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณหมอนั่นเองนะคะ และเครื่องมือชนิดนี้นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคืออะไรเอ่ย อ้าว เด็กๆบางคนอาจจะทราบ เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่ทราบ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะ เครื่องมือชนิดนี้เรียกว่าเครื่องฟังเสียงหัวใจนั่นเองนะคะ อ้าว แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าเครื่องฟังเสียงหัวใจเนี่ยใช้สำหรับอาชีพอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับอาชีพของคุณหมอนั่นเองนะคะ ภาพนี้นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ภาพนี้คือหนังสือนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าหนังสือเนี่ยมีไว้ทำอะไรคะ มีไว้ ใช่แล้วค่ะ มีไว้เรียนหนังสือนั่นเองนะคะ ไว้ใช้ในอาชีพของคุณครูนั่นเองนะคะ คุณครูจะใช้หนังสือพวกนี้ได้สอนเด็กๆและให้ความรู้กับเด็กๆนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยเห็นภาพนี้กันไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้คือปืนนั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าปืนเนี่ยใช้สำหรับอาชีพอะไรคะ ตำรวจ เก่งมากๆเลยค่ะ และนี่ก็ยังมีกุญแจมือนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ากุญแจมือเนี่ยมีไว้ทำอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ มีไว้จับผู้ร้ายนั่นเองนะคะ และภาพนี้นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคือภาพอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้คือเครื่องครัวนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาเนี่ยมีไว้ใช้สำหรับอาชีพอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ พ่อครัวหรือแม่ครัวนั่นเองนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาชีพเชฟหรือกุ๊กนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูสรุปสิคะว่าเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพเนี่ยมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ มีเข็มฉีดยา มีเครื่องฟังเสียงหัวใจ มีหนังสือ มีปืน มีกุญแจมือ และเครื่องครัวนั่นเองนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย